Working Vlog ตรุษจีนจุดใจ Chinese New Year จบปีใหม่ฝรั่งต่อปีใหม่จีน เพิ่งจะพ้นช่วงสิ้นปีมายังไม่หายเหนื่อยดี มีเวลาอีกไม่ถึง 2 อาทิตย์ จังหวะนี้มันต้องเตรียมงานตรุษจีนจบพร้อมโปรโมทขายแล้ว ร้านใดแบรนด์ไหนเพิ่งจะอยู่ขั้นตอนคิดโปรโมชั่นถือว่าใกล้จะตกรถเต็มที เทศกาลตรุษจีนนับเป็นงานใหญ่ประจำปี โดยเฉพาะแบรนด์ร้านอาหารจีนที่ไม่ได้มีแค่การกินเลี้ยง แต่คือ high season จากทั้งเซ็ตฉลองชุดใหญ่และเมนูพิเศษ ย้อนไปดูผลงานที่เคยทำจากร้านดังระดับตำนานอย่างโคคาภัตตาคารอาหารจีนที่มีมาเกือบ 70 ปี กระจายสาขาอยู่ตามย่านสำคัญของกรุงเทพโด่งดังจากตำนานสาขาสยามสแควร์ใครผ่านไปมาต้องรู้จักภายใต้แฮชแท็กความอร่อยที่มากกว่าสุกี้ทำการตลาดให้กับแบรนด์ร้านอาหารแบบ All-In-One จุดเริ่มต้นไม่ใช่แค่การสื่อสารโปรโมท แต่รวมไปถึงการวางตัวเลขมองภาพรวม เปิด P&L ไล่มาทีละบรรทัดตั้งแต่คาดการณ์ยอดขาย คำนวณต้นทุนปิดจบที่ bottom line รู้ก่อนแล้วว่าจบแคมเปญนี้ถ้าขายหมดจะทำเงินได้เท่าไหร่กำไรเข้ามือเท่าไหร่ นอกจากการออกแบบโปรโมชั่นและถ่ายภาพโปรโมทเซตเมนูโต๊ะจีนแล้วยังมีการพัฒนาเมนูใหม่อย่างซาลาเปาส้มขึ้นมาในเวอร์ชันที่อลังจึ้งใจกว่าเดิมด้วย skill การจัดดอกไม้ที่ร่ำเรียนมา เกิน ขายดีจนปีนี้ก็ยังเอามาขายต่อได้อีก เป็นจังหวะเดียวกับปีแรกที่เอ็มสเฟียจัดงานเลยได้อีกช่องทางการขายที่ Line Up Influ มาช่วยกันโปรโมทรายวันรายชั่วโมง ปิดจบแบบครบลูป ปลดล็อคสกิน P&L ทำงบกำไรขาดทุน เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำทั้งของขวัญวันไหว้และจองโต๊ะสำหรับตรุษจีนนี้เลย